ธุดงควัตร ตอนที่ 38 นักรบนิรนาม เสียงคมจอบที่ฟันลงฉับกับภาพของกลุ่มชาวบ้านมากมายที่ต่างคนต่างกำลังขมีขมันช่วยเหลือกัน อยู่กับการลงแรงพัฒนาหมู่บ้านให้มีความสะอาดสะอ้านดูงามตา เพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่หมู่บ้านนี้ก็จะมีงานบุญชาวบ้านจึงต่างร่วมแรงร่วมใจกันคนละไม้คนละมือ นอกจากชาวบ้านมากมายที่ได้ออกมาลงแขกลงแรงช่วยกัน ก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากทางการทั้งตำรวจตระเวนชายแดนที่ลงมามีส่วนร่วม นอกจากจะลงแรงกายก็ยังได้นำเอาเครื่องมือเครื่องจักรลงมาช่วยชาวบ้านขุดลอกคูคลองร่องทางระบายน้ำทั้งหมดนี้แม้จะเป็นส่วนหนึ่งของงานมวลชนสัมพันธ์ที่ทางการพยายามเข้าถึงชาวบ้านเพื่อการได้ใจคนดึงมวลชนให้กลับมาอยู่ข้างฝ่ายรัฐ หากแต่มันก็เป็นกิจกรรมสำคัญที่จะช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่ทั้งยังเป็นการช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติไม่ดีซึ่งชาวบ้านเคยมีต่อรัฐ เมื่อประชาชนเกิดความไว้วางใจและรู้สึกว่าทางการหันมาดูดำดูดีมีความใส่ใจในสุขทุกข์ของราษฎรมากยิ่งขึ้นเมื่อนั้นความได้เปรียบในการศึกสู้รบก็จะกลับมาอยู่ข้างรัฐ ประชาชนทั้งหลายไม่ได้มีผู้ใดอยากจะให้เกิดไฟสงครามเพราะมันคือนิยามของความล้มตายทำลายล้างแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมายาวนานชาวบ้านล้วนมีความรู้สึกว่าตนเป็นผู้ถูกกระทำจากรัฐ ทั้งการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมจากคนของทางการ ความรู้สึกของการถูกกดทับและกดขี่ที่ถูกกระทำซ้ำๆเรื่อยมาเป็นเวลายาวนานนั้นจึงผลักดันให้ประชาชนหันหลังให้กับรัฐแล้วมาเข้าร่วมกับฝ่ายโค่นล้ม เพียงความหวังที่ต้องการสร้างสังคมใหม่ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ แต่เมื่อถึงตอนนี้ที่รัฐเปลี่ยนนโยบายจากท่าทีที่แข็งกร้าวใช้ความโอนอ่อนผ่อนปรนและการเข้าถึงใจประชาชนจึงเป็นการชิงความได้เปรียบที่เกิดผลขึ้นในทันตา ชาวประชาต่างหันมาสนับสนุนและให้ความร่วมมือด้วยต้องการให้บ้านเมืองมีความเจริญและเดินหน้าต่อไปได้ ถนนทุกสายและตรอกซอกซอยในหมู่บ้านตอนนี้จึงมีทั้งทหารและชาวบ้านมากมายที่กำลังช่วยกันลงแรงกายแรงใจในการพัฒนาหมู่บ้านกิ่งไม้สองข้างทางที่เคยรกเรื้อได้รับการตัดแต่งให้สะอาดสะอ้านดูงามตาทั้งเด็กๆต่างก็พากันออกมาวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน หากแต่ที่บ้านไร่ท้ายทุ่งในยามนี้กลับมีชายหลายคนทยอยเดินหายเข้าไปในกระท่อมหลังนั้น รอบบริเวณอันมีต้นไม้ปกคลุมแน่นหนาเป็นฉากม่านบังตา อำพรางบางอย่างที่กลางกระท่อมหลังนั้นเอาไว้ ห่างออกไปในทุ่งนายังมีพลแม่นปืนแอบซุ่มอยู่ในพุ่มเงาไม้ ทุกคนที่มาประชุมรวมกันในวันนี้ล้วนมีจุดหมายที่สำคัญคือภาระงานหน้าที่ที่ได้รับคำสั่งมาจากพรรค เร็ววันนี้จะมีการปะทะเนื่องจากทางการที่รุกคืบเข้ามาอย่างหนักทั้งมวลชนต่างก็แปรพักไปอยู่ฝ่ายรัฐะ จึงจำเป็นที่จะต้องตีต้านและขับไล่กองทัพของทางการเหล่านี้ออกไป หนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ก็มีต่อรวมอยู่ด้วย เด็กหนุ่มได้ตัดสินใจแล้วว่าศึกครั้งนี้ ต่อจะขอเข้าร่วมเคียงบ่าเคียงไหลอยู่ในแนวหน้า จะลุกขึ้นมาต่อสู้อยู่ร่วมกับสหายทั้งหลายแม้ความตายก็ไม่หวั่นเกรง จนบ่ายแก่ๆในหมู่บ้านที่มีทั้งทหารตำรวจหลังจากเหนื่อยกรำงานกันมาทั้งวัน ผู้ใหญ่ทิ้งวันนี้จึงมีสีหน้าที่อิ่มใจเมื่อได้เห็นว่าชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันกับฝ่ายตชด.ที่เข้ามามากมายคอยให้การช่วยเหลือแต่ตาทิ้งก็ยังนึกแปลกใจที่ไม่เห็นหน้าหลานชายไม่รู้ว่าต่อหนีหายไปอยู่ที่ไหนผิดปกติวิสัยของหลานชายคนนี้ ทั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะถึงคราของการงานบุญใหญ่ในหมู่บ้าน ขณะที่คุ้มบ้านใต้ต่อกับเจ้าดำเพื่อนสี่ขากำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านของใบบัว เจ้าดำวิ่งตามหลังต่อด้วยอาการระแวงกลัวต่อหมาเจ้าถิ่นทั้งหางของมันแทบจะซุกจุกก้นจนมาถึงที่บ้านของใบบัวทันทีที่เห็นหน้าเด็กหนุ่มใบบัวก็สังเกตได้ถึงกิริยาอาการที่เปลี่ยนไป ด้วยปกติวิสัยของต่อที่เป็นคนขี้เล่นหากแต่ว่าการเข้ามาของเด็กหนุ่มในวันนี้ปรากฏมีความกังวลใจอยู่ในใบหน้าก่อนที่ต่อจะพูดขึ้นมา พี่บัวต่อมีธุระจะไม่อยู่บ้าน 4-5 วันก็เลยว่าจะพาเจ้าดำมาฝากไว้ให้พี่บัวช่วยเลี้ยงให้ก่อนเสร็จธุระแล้วต่อจะมารับกลับไป หญิงสาวแม้จะไม่ได้เอ่ยถามแต่เธอก็รู้ดีว่าธุระในความหมายของต่อนั้นมันคือการเข้าป่าเพื่อร่วมต่อสู้อยู่ข้างฝ่ายคอมมิวนิสต์หากเรื่องนี้ใบบัวก็ปิดเป็นความลับมานาน ทั้งยังไม่ได้คัดค้านหรือทัดทานแต่อย่างใดด้วยรู้ดีว่าในใจของต่อนั้นมันหนักแน่นไปด้วยอุดมการณ์ แม้เธอจะทัดทานอย่างไรก็คงไม่เป็นผล จนแล้วจนรอดต่อก็คงจะไปอยู่ดีนอกเพียงจากการจะช่วยอำนวยอวยพรให้มีชัยชนะกลับมา
แล้วรีบๆมารับกลับไปนะต่อ อย่าไปนานนักล่ะ
ยังไม่ทันจะสิ้นคำต่อก็รีบเดินจากไปทิ้งเจ้าดำเอาไว้ ในใจของดำยามนี้จึงมีแต่ความสับสนสงสัยว่าเหตุใดต่อจึงพามาไว้ให้อยู่ที่นี่ ในความรู้สึกราวกับว่าดำนั้นเป็นหมาที่ไม่มีเจ้าของไปเสียแล้วจึงได้เร่ร่อนแรมรอนไปเรื่อย ก่อนที่ฝ่ามืออันอ่อนละมุนของหญิงสาวจะลูบลงมา พาให้ดำเกิดความผ่อนคลายจนได้ส่ายหางรับกับมิตรภาพของเจ้านายคนใหม่นับตั้งแต่แม่เฒ่าจันตายจากไป ดำก็ติดตามพระมหามาไกลผจญภัยนานาฟันฝ่ามาด้วยกันก่อนจะมาจบลงที่บ้านของหญิงสาวใบบัว ทั้งไม่รู้ว่าพระมหาที่ดำได้เคยเฝ้าติดตามในยามนี้จะไปตกระกำลำบากอยู่อย่างไรในป่าเขา แม้เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานหากก็มีความจงรักภักดีต่อผู้เป็นนายชนิดยอมตายแทนได้ไม่เสียดายชีวิตของตน ใบบัวหายเข้าไปในบ้านครู่ใหญ่ๆก่อนจะกลับออกมาพร้อมกับปลอกที่มาสวมใส่ให้ไว้ในคอ ดำถึงจะรู้สึกเคอะเขินอยู่บ้างหากก็ให้เกิดความรู้สึกดีๆที่มีอยู่ในใจอย่างที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเพราะทั้งชีวิตของดำไม่เคยมีใครมาใส่ใจดูแลหรือแคร์ความรู้สึก ทั้งใบบัวยังหากระสอบมาปูเป็นที่นอนเอาไว้ให้ใกล้ตีนบันไดบ้าน เพียงเท่านั้นดำก็แสดงท่าทีที่สุขใจผ่านใบหน้าและแววตาของมัน ส่วนใบบัวนั้นเธอก็มีความสุขใจไม่ต่างกันอย่างน้อยที่สุดดำก็มาอยู่อาศัยในชายคาบ้านหลังนี้ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นหมาที่คอยเฝ้าติดตามพระมหา ราวกับรู้สึกได้ว่าพระมหาคงอยู่ใกล้ๆเกิดความอบอุ่นใจขึ้นมาทั้งคนทั้งหมาอย่างบอกไม่ถูก ก่อนเวลาจะพลบค่ำย่ำสนธยาเมื่อราตรีคลี่เอาเงามืดมาห่มคลุม ที่ในสมทมพุ่มไม้ชายป่า ปรากฏร่างเงาของสหายมากมายที่ได้เดินหายเข้าไปในชายป่าพร้อมกับต่อเด็กหนุ่มผู้ทุ่มเทและมุ่งไปในอุดมการณ์ ขณะที่อีกด้านของขุนเขาในเงาป่าหน้าสุสานหลุมฝังศพนักรบนิรนามภิกษุหนุ่มยังคงตามรู้อยู่กับสภาวะจิตอันผ่องใส นับว่าการมุ่งมาสู่ป่าเขาณที่แห่งนี้มีธรรมอันล้ำค่าปรากฏขึ้นมาแก่ใจ ในคืนค่ำท่ามกลางสายลมหนาว ใต้แสงดาวระยิบฟ้าที่แต้มแต่งอยู่บนท้องนภาประดับประดาราตรีที่มืดดำหากจู่ๆในเสียงรีดริงเรไรกลางไพรนี้ได้เกิดมีเสียงระงมร่ำไห้ดังอยู่ทั่วทั้งแนวป่าไพร แม้ผู้ใดได้ยินเข้าดูท่าว่าน่าจะเกิดอาการสยดสยองขนลุกขนพองไปตามๆกันทั้งทุ่งสุสานลานฝังศพตรงหน้านั้นจึงได้ปรากฏวิญญาณของนักรบนิรนามมากมายทุกรูปกายเหล่านั้นต่างอยู่ในสภาพอันน่าเวทนาบ้างแขนขาดขาด้วน ทั้งเนื้อตัวก็เกลื่อนกล่นไปด้วยบาดแผลจากการสู้รบ บนทุ่งฝังศพยามนี้จึงมีแต่เสียงร่ำไห้ดังระงมแนวไพร ก่อนที่พระมหาผู้นั่งพิจารณาใจจะได้ยินจึงถอนคลายออกมาจากสมาธิ เพียงลืมตาขึ้นมาพระมหาถึงกับต้องตกใจในภาพเบื้องหน้าโดยว่าทั้งสุสานลานฝังศพตอนนี้ มีวิญญาณมากมายปรากฏกายขึ้นมาจนคลาคล่ำ ทุกสายตาต่างจดจ้องมองขึ้นมาหาพระธุดงค์ราวกับปรารถนาให้พระมหาได้ช่วยปลดปล่อยจากพันธนาการ ให้ดวงวิญญาณมากมายเหล่านี้ได้หลุดพ้นจากพันธะผูกพันอันจองจำหัวใจ จนไม่อาจปล่อยวางละทิ้งอุดมการณ์ได้เพราะอัตตาทั้งหลายที่ยึดถือจากการได้เคยให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าจะยึดมั่นอยู่ในอุดมการณ์หน้าที่แม้ชีวีจะมลายจึงได้กลายมาเป็นความยึดมั่นติดอยู่ในอัตตาตัวตนจนไม่ยอมสละละจากสถานที่แห่งนี้ไป ที่โยมทั้งหลายมารวมกันอยู่มากมายณที่แห่งนี้ก็ด้วยความยึดมั่นและหัวใจที่ยังติดพันอยู่กับหน้าที่ที่พวกโยมได้เคยให้คำมั่นเป็นสัจจะปฏิญาณเอาไว้ ว่าจะรับใช้อุดมการณ์และภาระงานที่สำคัญเทียบเท่าชีวิต แม้ยามนี้พวกโยมทั้งหลายก็ได้ตายขาดจากชาติแห่งความเป็นมนุษย์ มาสืบต่อก่อเกิดใหม่อยู่ในภพภูมิของสัมภเวสี แล้วเหตุไฉนใดกันจึงยังคงยึดมั่นติดอยู่กับเรื่องเดิมไม่พากันปล่อยวางภาระหน้าที่มากมายมันได้จบสิ้นลงไปแล้วขอให้พวกโยมทั้งหลายจงได้พากันละทิ้งเสียซึ่งคำสัตย์ปฏิญาณใดๆเพื่อเป็นการปลดปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระเพื่อที่จะได้เดินทางต่อไปสู่ภพภูมิใหม่ไม่ต้องมาติดอยู่กับสภาพอันทุกข์ทรมานเช่นนี้ เมื่อสิ้นคำพระมหายังดูเหมือนว่าสภาพและสภาวะแห่งจิตของพวกเขาเหล่านั้นจะถูกปิดกั้นจึงได้แต่นิ่งเงียบดูราวจะไม่เข้าใจในธรรมที่พระมหาได้เทศนาอธิบาย ทุกๆดวงจิตวิญญาณมากมายจึงยังคงนิ่ง ไม่เข้าใจในสิ่งที่พระมหาได้ชี้แนะ ภิกษุหนุ่มจึงได้เข้าใจขึ้นมาว่าภพภูมิที่เป็นอยู่นี้ก็มีความสำคัญเหมือนเป็นเครื่องกั้นไม่ให้เข้าถึงธรรมแม้มีบุญที่ได้มาพบพระมหาหากแต่ว่ายังมีกรรมเก่าเป็นเครื่องกั้น เทศนาธรรมอันใดนั้นมันจึงไม่สามารถหยั่งลงสู่ภายในจิตใจไปได้ นอกเพียงจากจะต้องรอจนกว่าจะสิ้นกรรมหรือเศษแห่งกรรมเหล่านั้นมันได้หมดสิ้นไป จึงจะได้ไปเกิดสู่อยู่ภพภูมิแห่งใหม่หรือท้ายที่สุดจะต้องปลงใจปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ด้วยพวกเขาเหล่านี้ล้วนมีบุพกรรมบางอย่างที่เคยสืบสร้างร่วมกันมาแต่ช้านาน วิบากกรรมจึงได้นำพาให้ต้องมาอยู่ร่วมกันติดพันอยู่ในผลกรรมอย่างเดียวกัน มิเช่นนั้นก็คงมีเหลืออีกวิธีที่ต้องอาศัยกำลังศรัทธาจากบรรดาญาติโยมชาวบ้านที่จะต้องพากันขึ้นมาทำพิธีล้างป่าช้าขุดนำทุกซากร่างเหล่านี้ขึ้นมาประกอบพิธีฌาปนกิจบำเพ็ญกุศลศพ เช่นนั้นแล้วกุศลผลบุญจึงจะหนุนนำให้หลุดพ้นไปได้หากในยามนี้ก็ยังติดคาเรื่องปัญหาการสู้รบที่ยังไม่สงบจบสิ้น เมื่อคิดขึ้นมาก็พาให้ยิ่งสงสารต่อเหล่าดวงวิญญาณผู้ทุกข์ทรมานมากมายหากที่ทำได้ในตอนนี้จึงมีเพียงการกรวดน้ำอุทิศบุญและแผ่เมตตาไปให้พอประทังยังใจให้เกิดความสุขชั่วขณะ เพียงกระแสแห่งเมตตาและอานิสงส์แห่งบุญเข้าไปถึงใจ จึงยังความผ่องใสให้แก่ทุกๆดวงวิญญาณได้คลายจากความทุกข์ทรมานแต่ก็เป็นเพียงการช่วยบรรเทาแบ่งเบาชั่วคราวเท่านั้น ยังต้องรอวันที่พระมหาจะนำพาชาวบ้านขึ้นมาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลให้แก่พวกเขาเหล่านี้อีกครั้ง หลังจากได้รับการกรวดน้ำแผ่เมตตาให้ต่างจึงพากันอันตรธานหายไปหากในใจของพระมหาก็ยังคงรู้สึกนึกสงสารต่อทุกๆดวงวิญญาณเหล่านี้ และหวังว่าสงครามคงจะได้สงบพบสันติสุขในเร็ววัน เพื่อที่จะได้นำพาญาติโยมนั้นขึ้นมาประกอบพิธีล้างป่าช้าและบำเพ็ญกุศล ให้พวกเขาทั้งหลายได้หลุดพ้นไปเสียจากพันธะจองจำนี้เสียที คืนนี้พระมหาตั้งใจจะพักผ่อนหลังจากที่อดหลับอดนอนติดต่อกันมานานหลายวันในขณะที่กำลังจะถอนคลายออกมาจากสมาธินั้นหากจู่ๆก็ได้บังเกิดภาพนิมิตขึ้นมาในนิมิตอันปรากฏอยู่เบื้องหน้าได้พาให้พบเห็นเป็นภาพของต่อลูกศิษย์เพียงคนเดียวของพระมหาเด็กหนุ่มเดินเข้ามากับใบหน้าอันเศร้าหมอง ร่างของต่อนั้นยืนอยู่เบื้องหน้าหากแต่ว่าเด็กหนุ่มเอาแต่ก้มหน้าหลบสายตาไม่แงนมองขึ้นมาหาพระอาจารย์ แม้พระมหาจะเพ่งใจเข้าไปดูเพื่อให้ยังรู้ต่อความเป็นไปในนิมิต ก็พลันภาพของเด็กหนุ่มได้อันตรธานหายไป พระมหาจึงถอนคลายออกมา ทั้งในใจก็ยังให้ครุ่นคิดถึงภาพนิมิตที่มาปรากฏด้วยยังไม่เข้าใจว่ามีนัยยะซ่อนเร้นประการใดกันแน่ในขณะที่พระมหากำลังครุ่นคิดตีความตามนิมิตหากจู่ๆก็แว่วยินเสียงนกแสกร้องดังวังเวงอยู่ในท้องฟ้าราตรี เพียงเท่านี้ภิกษุหนุ่มถึงกับตกใจต่อสิ่งที่แฝงไว้ในนิมิต ชรอยว่าบัดนี้ต่อคงได้เข้าร่วมอยู่แนวหน้าและดูท่าว่าชีวิตของเด็กหนุ่มในยามนี้จะกำลังอยู่ในอันตรายคาบเกี่ยวกับความตายหากเข้าตาร้ายชรอยว่าชะตาของต่อคงจะไม่แตกต่างอันใดกับเหล่านักรบนิรนามมากมายที่มาทิ้งร่างฝังกายอยู่ในสุสานสถานที่แห่งนี้ ความรู้สึกของพระมหาคงยากจะหลับตานอนลงได้ ด้วยความเป็นห่วงต่อเด็กหนุ่มแม้ท้องฟ้ายามนี้ จากราตรีที่เคยมีหมู่ดาวหากเพียงลมหนาวพัดผ่านเข้ามาท้องฟ้ากลับมืดมิดราวกับชีวิตที่สิ้นแสงนำทาง อยู่ระหว่างกลางคืนมืดดับภิกษุหนุ่มเพียงภาวนาว่าอย่าให้นิมิตที่มาปรากฏนั้นมันเป็นจริง